สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบ้านพร้อมที่ดินราคาถูกต้องการขายด่วนเลยค่ะ เนื้อที่ 100 ตารางวา อยู่ตำบลเขาขลุงอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ เป็นโฉนดนส4จครุฑแดงพร้อมโอนเลยนะคะ ภายในที่ดินมีบ้านหลังนี้ค่ะ 1 หลัง 2 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 1 ห้องน้ำนะคะ และยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลย ไว้ปลูกต้นไม้ทำสวนทำการเกษตรค่ะ มองเห็นวิวภูเขาอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ มีเพื่อนบ้านทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านข้างของที่ดินเลย ข้อดีของที่ดินแปลงนี้ค่ะ ติดถนนสาธารณะถึง 2 ด้านเลยนะคะ ด้านหน้าฝั่งทางทิศเหนือค่ะ ติดถนนลาดยาง 2 เลน กว้างอยู่ที่ 15 เมตร ส่วนฝั่งทางทิศตะวันออกนะคะ ก็ติดถนนหินคุกสาธารณะค่ะ กว้างอยู่ที่ 32 เมตรเลย ผังที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวยค่ะ ส่วนด้านข้างของบ้านเรานะคะ ก็จะติดกับบ้านของเพื่อนบ้านเลย ที่ดินเป็นที่ราบสูงกว่าระดับน้ำทะเลนะคะ อยู่ที่ 34 เมตร ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมเลยค่ะ ดินดี ที่ดินเสมอกับถนนลาดยางเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย ขายเพียง 490,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ต้องการขายด่วนค่ะ บ้านพร้อมที่ดินราคานี้ถือว่าไม่มีมาอีกแล้วนะคะ หายากมากๆเลยค่ะ สาธารณูปโภคทุกอย่างพร้อมเลยนะคะ นี่ค่ะตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ บ้านไม่ได้มีประวัติอะไรนะคะ เพราะยังมีคนอาศัยอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้าของบ้านก็ยังมีต้นไม้นะคะ เสมอกับถนนลาดยาง 2 เลนเลย น้ำประปาไฟฟ้านะคะ พร้อมเลยค่ะ อินเทอร์เน็ตพร้อม ปากทางเข้ามายังที่บ้านนะคะ ก็มีร้านค้าร้านอาหารค่ะ ส่วนฝั่งทางนี้ค่ะ คือทางทิศตะวันออกนะคะ ก็จะติดกับถนนสาธารณะหินคุกเส้นนี้เลย ด้านในถนนสาธารณะหินคุกก็ยังมีเพื่อนบ้านอีกประมาณ 5 หลังได้เลยค่ะ มองเห็นวิวภูเขาด้วย ห่างจากถนนสายหลักหมายเลข 4022 เพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ หรือว่าจากที่บ้านนะคะ ไปยังวัดหนองไก่ขัน โรงเรียนวัดหนองไก่ขัน สถานีอนามัยนะคะ เพียง 1.6 กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆนะคะ เพื่อนบ้านทำสวนทำการเกษตรแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยกัน แถวนี้มีไร่อ้อยก็จริงนะคะ จะไม่มีการเผาอ้อยเลย จะมีรถจากโรงงานเข้ามาตัดอ้อยให้กับชาวบ้านนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆ ทางทิศเหนือก็มองเห็นวิวภูเขาด้วยค่ะ หรือว่าจากที่บ้านนะคะ ไปยังกรุงเทพค่ะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ เพียง 90 กิโลเมตรค่ะ หรือว่าไปยังโรงพยาบาลบ้านโป่ง ตัวอำเภอบ้านโป่งนะคะ ตลาดริมน้ำบ้านโป่งอยู่ที่ 27 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านราคาถูกต้องการขายด่วนสาธารณูปโภคทุกอย่างพร้อมลักษณะนี้แล้วนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับดีมได้เลย หรือติดต่อนัดชมบ้านได้ทุกวันเลยค่ะ เป็นโฉนดนส4จขุดแดงพร้อมโอน สาธารณูปโภคพร้อม ขอลูกค้าที่เป็นเงินสดเท่านั้นนะคะ บ้านหลังนี้ หรือว่าจากที่บ้านค่ะไปยังเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ร้านค้า CJ วัดไผ่สามเกาะ แล้วก็อบต.เขาขลุงนะคะ อยู่ที่ 7.5 กิโลเมตรค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อ 0870060727 ค่ะ หรือ ID Line ดีมขันตะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีได้เลยค่ะ ดิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ